จบแล้ว เทวดาก็ เขียนชื่อไว้เรียบร้อยแล้วจารึก ไว้ในแผ่นทองคำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อไปก็เป็น ธรรมะแล้ว ท่านทั้งหลาย คนเราเกิดมา พระพุทธเจ้าตรัสว่ายากกิจโฉมนุสสปฏิลาโภ ได้เกิดเป็นมนุษย์ในลาภที่สุด ถ้าเราไปเกิดเป็นสุนัขสุกร ถ้าเราไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ และเราจะลำบากมันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่ลาภอย่างนั้นถือว่าเป็น ทุกขติ แต่ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์นี่เราถือว่าได้ลาภทุกคน เพราะว่ามนุษย์เรานี่จะมีของดีติดตนตามตัวเรามาสองอย่าง สองอย่างนะคนละสองอย่างมันคืออะไร คือความดีเลิศอย่างหนึ่งความสามารถอย่างหนึ่ง ความสามารถและความดีเลิศนี่จะติดตนตามตัวเรามา และทีนี้เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็จะพัฒนาความดีเลิศก็ความสามารถนี่ด้วยตัวเราเองใครจะมาพัฒนาได้ดีกว่า ถ้าคนไหนได้มาสร้างสมาธิ ทำสมาธิให้เกิดขึ้นสะสมพลังจิต เมื่อได้พลังจิตแล้วพลังจิตนี้เองที่จะสนับสนุน ให้ความสามารถ และความดีเลิศนี้เพิ่มขึ้นอีกร้อยเท่าพันเท่า เพราะอะไรเพราะว่าสมาธิกำจัดอารมณ์อารมณ์เป็นตัวถ่วง ที่ไม่ให้ความดีเลิศของเรานี่ดีขึ้น อารมณ์เป็นตัวถ่วงทำให้ความสามารถด้อยลง เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำจัดอารมณ์ได้แล้วพลังจิตก็เกิด เมื่อพลังจิตเกิดขึ้นมาแล้วก็มาช่วยทั้งสองอย่างนี้จะประกอบอาชีพอะไรจะเรียนก็ได้หรือจะประกอบอาชีพอะไรก็ได้ มันจะพัฒนาขึ้นมาอย่างที่น่าอัศจรรย์ ที่เขาเรียกกันว่า Amazing มันเป็นของน่าอัศจรรย์ที่ เมื่อทำสมาธิได้พลังจิตแล้ว มันเกิดมีสติมีปัญญาอะไรขึ้นมาอีกเยอะ ไม่ใช่มีสติมีปัญญาอย่างเดียว พลังจิตนั้นกลายเป็นบุญวาสนาบารมีส่งเสริมเรา เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงถือว่ามีลาภอันประเสริฐ เมื่อเป็นเช่นนั้นอย่างน้อยที่สุดเราต้องรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ให้ได้ อย่าให้ไปเรานี่ไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ ให้เป็นมนุษย์ก็ให้มีความบริสุทธิ์ นอกจากมนุษย์แล้วก็ไปเกิดเป็นเทพมันก็มีอยู่อย่างนี้ นี่คืออานิสงส์แห่งการสร้างสมาธิ และการทำบุญต่างๆ การทำบุญทุกประเภทไม่ว่าประเภทไหน มันจะไปรวมตรงพลังจิตเก็บเอาไว้ ไม่ให้สูญสลายตัว และก็จะส่งผลในเวลาอันควร เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า สัพพปาปัสสะกรณังบาปอย่าไปทำเลย กุศลสูปสัมปทาขอให้พากันทำบุญเถิด สาจิตาปริโยสปนังทุกคนจงนั่งสมาธิ เอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าสวัสดี